ราศีที่วาจาเป็นทรัพย์ เงินเข้าฉ่ำๆรัวๆ หลังดาวพุธย้าย สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีชาวมูเตลูทุกท่านด้วยนะคะ เมื่อพูดถึงการดูดวงค่ะ หลายครั้งนะคะ ก็จะได้ยินคำว่า ดวงดาวย้ายดาวโคจรค่ะ ซึ่งสำหรับคนที่ชื่นชอบการดูดวงนะคะ หรือคนที่มีความรู้ในเรื่องของทางโหราศาสตร์ค่ะ ก็จะทราบกันอยู่แล้วนะคะว่าการโคจรของดวงดาวค่ะย่อมมีอิทธิพลนะคะต่อดวงชะตา ซึ่งในครั้งนี้ค่ะก็เป็นคิวการย้ายโคจรนะคะของดาวพุธนั่นเองค่ะ ดาวพุธในระบบสุริยะค่ะ เขาเป็นดาวเคราะห์นะคะที่อยู่ใกล้ดวงอาทิตย์มากที่สุดค่ะ และเป็นดาวเคราะห์นะคะที่มีขนาดเล็กที่สุดในระบบสุริยะด้วย เขาใช้เวลาโคจรค่ะ รอบดวงอาทิตย์เนี่ยประมาณ แปดสิบแปด วันนะคะ ซึ่งเขาจะอยู่ห่างจากดวงอาทิตย์ค่ะ ห้าสิบเจ็ดจุดเก้า ล้านกิโลเมตรเลยทีเดียวค่ะเทพประจำของดาวพุธนะคะ ชื่อว่าเฮอร์มิสค่ะ ดาวพุธนะคะเขาได้ฉายาว่าเป็นเตาไฟแช่แข็ง แต่ว่าดาวพุธในทางโหราศาสตร์ค่ะ เป็นดาวแห่งธาตุน้ำนะคะ ดาวพุธเนี่ยเขามีลักษณะการโคจรนะคะ ที่แปรปรวนรวนเรค่ะ มักจะเดินวิกลจริตนะคะ อยู่บ่อยๆค่ะ ก็คือทั้งเดินช้าเดินเร็วหรือจะถอยหลังนะคะ จะอยู่ไม่นิ่งนั่นเองค่ะ จึงอาจสถิตอยู่นะคะ ในราศีใดราศีหนึ่ง มากกว่าหรือน้อยกว่า สามสิบ วันเท่านั้นเองค่ะ และเมื่อวันที่ เจ็ด พฤษภาคมที่ผ่านมานะคะ ดาวพุธค่ะก็ได้โคจรเข้าสู่ราศีเมษ แต่ในครั้งนี้ค่ะ เขาโคจรด้วยความรวดเร็วนะคะ เพราะจะย้ายออกค่ะในช่วงบ่ายของวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคมนะคะ เท่ากับว่าในการโคจรครั้งนี้เนี่ยเขาจะเข้ามาสถิตอยู่ในราศีเมษครั้งนี้นะคะ เพียงแค่ สิบแปด วันเท่านั้นค่ะ และในคราวนี้ค่ะ ดาวพุธนะคะได้ข้ามพ้นความดำมืดในบรรยากาศมาจากราหู ผ่านการอยู่ในสภาพที่อ่อนแรงหมดกำลังค่ะ ก้าวเข้าสู่เรือนแม่ธาตุไฟนะคะ ทรงศักดาทำให้ดาวพุธค่ะกลายเป็นดาวที่ติดอาวุธหนักให้กับในเรื่องของการสื่อสารค่ะ ซึ่งก็คือการส่งผลนะคะในเรื่องของการติดต่อสื่อสารการพูดจาการเจรจาการสนทนาทั้งหมดทั้งมวลนั่นเองค่ะทิศทางการเปลี่ยนแปลงดวงชะตานะคะของทั้ง สิบสอง ราศีจะเป็นอย่างไรค่ะ เราไปฟังกันเลยค่ะ ราศีแรกนะคะก็คือราศีเมษนะคะ หรือผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบสาม เมษายนค่ะ ถึงวันที่ สิบสาม พฤษภาคมค่ะ ชาวราศีเมษนะคะ เป็นราศีแห่งนักรบผู้กล้า ที่รู้ว่าเมื่อเข้าสู่สนามรบค่ะ ก็จะต้องบาดเจ็บสูญเสียนะคะ แต่ด้วยความเชื่อมั่นมีศรัทธาต่อตัวเองค่ะ ถึงจะรู้ตัวว่าจะเจ็บนะคะ แต่ก็จะสู้ เพราะว่าแน่ใจแล้วค่ะว่าผลสุดท้ายก็คือจะได้รับชัยชนะ ในช่วงนี้นะคะ ชาวราศีเมษเนี่ยด้วยความที่นิสัยส่วนตัวค่ะ แล้วก็ลักษณะงานที่ทำนะคะ จะทำให้มีเพื่อนเยอะนะคะ เป็นคนที่มีเพื่อนเยอะ แล้วก็เป็นคนที่มี ฝีปากแซบค่ะ อาจจะต้องมีการพูดคุยติดต่อค่ะหรือเจรจางานธุรกิจต่างๆในทั้งวันนะคะ ก็ต้องระวังในส่วนนี้ด้วยเพราะว่าด้วยความที่เป็นคนปราดเปรื่องค่ะ คิดไวพูดไวนะคะ พูดไปเนี่ยก็อาจจะทำให้มีการปะทะคารมค่ะกับคนรอบตัวได้บ่อยๆนะคะ ในช่วงนี้แล้วก็ต้องคุมสติตัวเองให้ดีๆด้วย ระวังจะเกิดปัญหาใหญ่ตามมาค่ะ หรือว่าจะโดนในเรื่องของการโดนคอมเมนต์จากผู้ที่อยู่รอบข้างนะคะ แล้วก็มีข่าวดีค่ะในเรื่องที่เคยติดต่อเจรจาไว้นะคะ ที่กำลังรอคอยคำตอบอยู่นะคะกำลังจะได้รับคำตอบเป็นข่าวดีด้วยล่ะค่ะ ราศีต่อไปนะคะก็คือราศีพฤษภค่ะหรือผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบสี่ พฤษภาคมนะคะ ถึงวันที่ สิบสี่ มิถุนายนค่ะ ชาวราศีพฤษภนะคะ เขาเป็นราศีที่เป็น แกนหลักของกงล้อชีวิตค่ะ จะทำให้ชีวิตของทุกคนนะคะ ที่เกี่ยวข้องเนี่ยขับขับเคลื่อนไปได้ค่ะ ชาวราศีนี้นะคะ เป็นผู้ที่ยึดคตินะคะ ช้าเป็นการนานเป็นคุณ คิดช้าหน่อยค่ะ แต่ว่าจะไม่ผิดพลาดนั่นเองนะคะมาดูในช่วงนี้นะคะ ให้ระวังในเรื่องของการโพสต์ การใช้คำพูดที่ยังไม่ได้คิดไตร่ตรองให้ดีค่ะ หรือเรื่องของเอกสารนะคะ ที่อาจจะมีความผิดพลาดนะคะ จะทำให้เกิดความเดือดร้อนตามมาได้ อาจจะมีการโดนกล่าวโทษค่ะ หรือว่าโดนนินทาลับหลัง ในบางคนเนี่ยอาจจะต้องสูญเสียเงินทองตามมาด้วยก็ได้นะคะ มาถึงชาวราศีเมถุนนะคะ หรือผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบห้า มิถุนายน ถึงวันที่ สิบห้า กรกฎาคมค่ะ ชาวราศีเมถุนนะคะ เป็นราศีแห่งธาตุลมค่ะ ที่มีดาวพุธนะคะ ดาวแห่งความคิด สติปัญญาเป็นเจ้าเรือนค่ะ บอกถึงการเป็นผู้ชอบเรียนนะคะ แล้วก็สนุกค่ะที่จะรู้นะคะ พรสวรรค์ที่ไม่มีใครเทียบเทียมได้ในเรื่องของการเจรจาค่ะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการที่มีสาระนะคะ หรือว่าไร้สาระก็จะพูดคุยได้กับทุกคนเลยค่ะ แล้วก็ในช่วงนี้นะคะสำหรับชาวราศีเมถุนเนี่ย เมื่อพ้นสภาพนะคะ อ่อนแรงอึดอัดมาได้แล้วก็เตรียมรับข่าวดีนะคะ แบบจัดเต็มกันได้เลยค่ะ เงินทองโชคลาภนะคะ จะเข้ามาให้อิ่มเอิบใจ เป็นราศีที่ปากพารวยของจริงค่ะให้พูดแต่สิ่งดีๆนะคะ แล้วก็จะบังเกิดแต่เรื่องราวดีๆเข้ามาค่ะ จะได้รับผลประโยชน์บางอย่างนะคะ จากคำพูดหรือการใช้ภาษาของตัวเองในการเจรจา ไม่ว่าจะเป็นการเจรจาเรื่องใดก็แล้วแต่ค่ะ หรือว่าจะเป็นในส่วนของการทำสัญญาต่างๆนะคะ ก็มักจะนำพาโชคลาภมาให้ด้วยล่ะค่ะ มาถึงราศีกรกฎค่ะ หรือผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบหก กรกฎาคม ถึงวันที่ สิบห้า สิงหาคมค่ะ สำหรับชาวราศีกรกฎนะคะ ราศีต้นธาตุน้ำ ผู้ดำเนินชีวิตนะคะ ไปตามเสียงเรียกร้องของหัวใจ ซึ่งขึ้นอยู่กับความรู้สึกค่ะ ไม่อ้างอิงหรือว่ายึดถือตำราหรือทฤษฎีใดๆนะคะ ไม่ว่าโลกจะหมุนไปทางซ้ายหรือขวาก็ไม่สนใจค่ะ แต่ถ้าความรู้สึกนะคะบอกว่าถูกต้องก็จะทำค่ะ แต่ถ้าไม่ใช่นะคะก็จะปฏิเสธแล้วก็ต่อต้านโดยทันที นี่เป็นอุปนิสัยนะคะของชาวราศีกรกฎนั่นเอง ช่วงนี้ค่ะเป็นช่วงที่จะได้พูดคุยนะคะกับเพื่อนร่วมงานมากขึ้น มีเรื่องให้เจรจาประสานงาน หรือว่าการประชุมต่างๆค่ะ ตลอดในทั้งวันนะคะ ทั้งเรื่องเอกสารงานประชุมประสานงานติดต่อนะคะ งานที่จะต้องอาศัยวาทศิลป์นะคะ ปฏิภาณไหวพริบต่างๆนะคะ งานที่ไม่ค่อยได้นั่งอยู่กับโต๊ะนี่แหละค่ะ จะมีมาให้ได้รับผิดชอบมากกว่าปกติ มีผู้ใหญ่นะคะ เป็นผู้ที่อยู่เบื้องหลังความสำเร็จค่ะ เป็นผู้ที่จะคอยให้คำปรึกษานะคะ แล้วก็คอย support ในด้านต่างๆด้วยล่ะค่ะ ต่อไปนะคะกับราศีสิงห์ค่ะ หรือผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบหก สิงหาคม ถึงวันที่ สิบห้า กันยายนค่ะ ชาวราศีสิงห์นะคะ เป็นราศีธาตุไฟที่มี ดาวอาทิตย์นะคะ ดาวธาตุไฟเช่นกันเป็นเจ้าราศีค่ะ ที่จะบ่งบอกนะคะ ถึงนิสัยความสนุกสนาน ร่าเริง มีชีวิตชีวา ชีวิตคือการต่อสู้ ถึงจะสู้อย่างเคร่งครัด เคร่งเครียด เอาจริงเอาจังนะคะ แต่ชาวราศีสิงห์ค่ะ ก็สนุกนะคะ ที่จะสู้ด้วยละค่ะ ในช่วงนี้นะคะสำหรับชาวราศีสิงห์ค่ะ การบริหารการเงินนะคะ มีความเข้าที่เข้าทางมากขึ้นค่ะ หลังจากที่ก่อนหน้านี้นะคะ ก็อาจจะมีการใช้จ่ายที่สเปะสปะมาเป็นเวลานานค่ะ เงินทองนะคะ ถูกจับจ่ายไปกับสิ่งที่จำเป็นมากขึ้น หรืออาจจะต้องใช้เงินนะคะ ไปในเรื่องของการเดินทางค่ะถ้าอยากจะปิดดีลนะคะ ในเรื่องเงินเรื่องงานต่างๆเนี่ย หรือว่าจะเป็นตำแหน่งหน้าที่ต่างๆนะคะ ก็ควรที่จะเข้าไปพูดคุยต่อรองได้เลยค่ะ อย่ามัวรอช้านะคะ เพราะว่าช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลานะคะ ที่ในเรื่องของการติดต่อนะคะ มีเกณฑ์ที่จะสำเร็จได้สูงมากๆเลยล่ะค่ะ ราศีกันหรือผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบหก กันยายน ถึงวันที่ สิบห้า ตุลาคม ชาวราศีกันค่ะ เป็นราศีแห่งนางฟ้าที่ปรารถนาความงดงาม ความบริสุทธิ์และสมบูรณ์แบบ ดังนั้นภารกิจของนางฟ้าค่ะ ก็คือพยายามกำจัดสิ่งสกปรก มีมลทินให้พ้นไปจากชีวิต ร่างกายแล้วก็หัวใจค่ะ และคอยหาสิ่งมาเติมเต็มชีวิตร่างกายแล้วก็หัวใจ ให้บริสุทธิ์งดงามอยู่เสมอนะคะ นั่นก็คือชาวราศีกันค่ะ ในช่วงนี้นะคะสำหรับชาวราศีกันค่ะ พ้นเคราะห์พ้นภัย มีความเป็นตัวของตัวเองมากขึ้น ฟื้นแรงคืนกำลังมาสะสางภารกิจที่ยังค้างคาอยู่ค่ะ รับงานที่ต้องอาศัยเส้นทางลับ หรือต้องเดินทางไกลนะคะ ชาวราศีกันในช่วงนี้นะคะ ให้ระมัดระวังคำพูด พูดอะไรไปนะคะ ก็อาจจะทำให้คนรอบข้างนะคะ หรือผู้ฟังค่ะเข้าใจผิดได้ หรือว่าพูดไปแล้วนะคะ คนไม่เชื่อถือกันบ้าง หรือพูดไปแล้วก็อาจจะทำให้ตัวเองเดือดร้อน เสียการเสียงาน เพราะฉะนั้นในช่วงนี้นะคะ ให้เน้นในเรื่องของการระวังคำพูดให้มากค่ะ ราศีตุลหรือผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบหก ตุลาคม ถึงวันที่ สิบห้า พฤศจิกายนชาวราศีตุลนะคะ เป็นราศีธาตุลมค่ะ ผู้มีดาวศุกร์นะคะ เทพีวีนัส เทพีแห่งความงามครอบครองจิตวิญญาณอยู่ค่ะ นั่นคือนะคะ ชาวราศีตุลความสวยงามเนี่ยทำให้โลกหมุนนะคะ ทุกอย่างที่กระทำค่ะ จะต้องสวยหรูดูดีไว้ก่อนนะคะ ในช่วงนี้ค่ะ สำหรับชาวราศีตุลนะคะ ช่วงนี้มีเสน่ห์กับเพศตรงข้ามค่ะ เหมาะกับการเจรจาเรื่องต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับหุ้นส่วนลูกค้านะคะ ส่วนผู้ที่มีแฟนอยู่แล้วนะคะ ช่วงนี้นี่มีเรื่องนะคะ ที่จะต้องปรึกษาหารือกับคนรักมากเป็นพิเศษค่ะ กลุ่มคนโสดนะคะ อาจจะได้เจอคนช่างพูดช่างเจรจา วาจาฉะฉาน แวะเวียนเข้ามานะคะ อาจจะทำให้สร้างความหวั่นไหวกับหัวใจของคุณได้ด้วยล่ะค่ะ ราศีพิจิกหรือผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบหก พฤศจิกายน ถึงวันที่ สิบห้า ธันวาคมชาวราศีพิจิกนะคะ ผู้เปรียบเสมือนนกฟินิกซ์ค่ะ มีการเปลี่ยนแปลงจากความรู้สึกภายในนะคะ จากสัญชาตญาณค่ะ จะนำไปสู่ชีวิตใหม่การเริ่มต้นใหม่นะคะ ที่มีพลังสร้างสรรค์แล้วก็สดใสค่ะ สำหรับชาวราศีพิจิกนะคะ เป็นคนที่ปากกล้า กล้าลุย กล้าพูด ไม่กลัวใครค่ะแต่ระวังสักนิดนะคะ เพราะว่าคำพูดหรือการเล่นการโพสต์ข้อความลงในโซเชียลของคุณเนี่ยอาจจะทำให้คนอื่นค่ะเกิดความเข้าใจผิดกันได้นะคะ อาจจะเกิดเรื่องราววุ่นวายตามมา ผลประโยชน์ที่คาดว่าจะได้ที่คิดว่าจะได้นะคะ ก็อาจจะกลายเป็นชวดไปเลยก็ได้ค่ะ หรือนะคะ พวกการกระทำบางอย่างที่เร็วเกินไปนะคะอาจจะทำให้เกิดปัญหา หนักตามมานะคะ ให้ต้องแก้ไขโดยไม่จำเป็นก็ได้นะคะ ราศีธนูหรือผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบหก ธันวาคม ถึงวันที่ สิบห้า มกราคม สำหรับชาวราศีธนูนะคะ ผู้มีพลังแห่งการไล่ล่า และเล็งเป้าหมายได้อย่างแม่นยำ ชีวิตจิตใจที่พร้อมจะต่อสู้ จะเสี่ยงเพื่อนำไปสู่การพัฒนาทั้งความคิดสติปัญญาค่ะ เพื่อขึ้นไปสู่สิ่งที่ดีกว่าอยู่เสมอนะคะ สำหรับชาวราศีธนูนะคะงานที่ชะงักมาพักใหญ่นะคะ ก็จะกลับมาขับเคลื่อนนะคะ มุ่งสู่เป้าหมายได้อีกครั้งนะคะ คนที่ต้องลุยเดี่ยวนะคะ ก็อาจจะเหนื่อยหน่อย แต่ถ้ามีลูกน้องหรือว่าบริวารนะคะ ก็จะกลายเป็นกำลังเสริมที่สำคัญมากๆค่ะ ในเรื่องของธุรกิจนะคะ หรือว่าข้อตกลงต่างๆ ที่ต้องเจรจาปิดดีลนะคะ ก็จะสำเร็จค่ะ ทำให้ได้รับการมอบหมายงานใหม่ๆอยู่เสมอ ซึ่งอาจจะต้องนะคะ ทำร่วมกับกลุ่มคนที่อายุน้อยกว่าด้วยนะคะ ราศีมังกรนะคะ หรือผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบหก มกราคม ถึงวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ ชาวราศีมังกรค่ะ เป็นราศีของผู้ที่เกิดมาเพื่อเป็นผู้นำค่ะ นักบริหารการจัดการที่เก่งกาจที่กำหนดชีวิตให้เป็นไปตามกฎตามระเบียบกติกาของสังคมอย่างเคร่งครัด ชาวราศีมังกรนะคะ ในช่วงนี้เนี่ยอาจจะมีการได้พูดคุยนะคะ ปรึกษา กันภายในหมู่ญาติพี่น้องครอบครัวค่ะ แล้วก็จะได้ความช่วยเหลือนะคะ ได้รับความช่วยเหลือกันเป็นอย่างดี บางบ้านนะคะ ก็จะมีเกณฑ์ที่จะได้รับข่าวดีกันด้วยนะคะ ช่วงนี้เนี่ยให้งดนะคะในทุกช่องทางค่ะ ที่จะทำให้เกิดเรื่องขุ่นข้องหมองใจนะคะ กับผู้อื่นโดยไม่จำเป็นค่ะ เพราะว่านะคะจากจุดเล็กๆเนี่ยจะทำให้เกิดเป็นเรื่องราวบานปลายใหญ่โตได้ค่ะ มาถึงราศีกุมนะคะ หรือผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ ถึงวันที่ สิบห้า มีนาคมค่ะ ชาวราศีกุมนะคะ นักอุดมคติ ผู้กระตือรือร้น สนใจในวิทยาการหลากหลาย สิ่งใหม่ๆที่เกิดขึ้น มีความสามารถที่จะนำสิ่งที่เป็นนามธรรมค่ะ มาคิดมาปฏิบัติจนเป็นรูปธรรมนะคะ อย่างมีระบบแล้วก็ชัดเจน ในช่วงนี้ค่ะ สำหรับชาวราศีกุมนะคะ จะเกิดไอเดีย ส่งเสริมความเฉลียวฉลาด คิดเป็น ทำเป็นค่ะ โดยไม่ต้องให้ใครมาสอน จะเกิดความคิดสร้างสรรค์นะคะ ที่โดดเด่นในสังคม เพื่อนฝูงแล้วก็ในกลุ่มที่ทำงานค่ะ จะได้เจอเพื่อนเก่าๆนะคะ หรือว่าญาติที่ไม่ได้เจอกันมานาน เลยมีเรื่องราวค่ะให้พูดคุยนะคะ หรืออาจจะมีเหตุนะคะ ให้ต้องปรึกษานะคะ หรือว่าขอความช่วยเหลือนะคะ จากเพื่อนเก่าพี่น้อง ราศีมีน หรือผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบหก มีนาคม ถึงวันที่ สิบสอง เมษายนสำหรับชาวราศีมีนนะคะ ผู้เปรียบเสมือนปลาค่ะ ที่แหวกว่ายอยู่ในมหาสมุทรของความคิด แล้วก็ความรู้สึกนะคะ ที่ไม่มีขอบเขตค่ะ สำหรับชาวราศีมีนนะคะ ช่วงนี้เนี่ยจะพูดเก่งคิดเก่งนะคะ ต่อรองเก่งนะคะ เหมาะกับการเจรจาขายของ การปิดดีลนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงาน เรื่องการเซ็นสัญญาต่างๆ เป็นช่วงเวลานาทีทองเลยทีเดียวนะคะ ที่จะสามารถหาเงินเข้ากระเป๋าได้จากการพูด การเจรจาการสื่อสารคำพูดต่างๆค่ะ เป็นดวงนะคะ ดวงแรงมากในเรื่องของการโน้มน้าวใจคนค่ะยิ่งผู้ที่มีการเจรจาอ่อนหวานนะคะ มีวจีมงคลเนี่ยจะยิ่งส่งเสริมนะคะ ให้บังเกิดทรัพย์ บังเกิดโชค รับโชค มีช่องทางนะคะ มีดวงให้เกิดไอเดียที่จะสร้างรายได้ใหม่ๆเพิ่มขึ้นด้วยนะคะ ยังไงก็แล้วแต่นะคะ การดำเนินชีวิตค่ะ ในการคิดดีทำดีนะคะ ก็ต้องย่อมที่จะส่งผลดีนะคะ กับตัวเราอยู่แล้วค่ะในช่วงนี้เป็นยังไงกันบ้างนะคะ ก็คอมเมนต์มาบอกเล่าสู่กันฟังได้นะคะ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผู้จัดทำด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ